สรุปข่าว Apple ประจำสัปดาห์ อัปเดตวันที่ 20 เมษายน ปี 2568 มีข่าวอะไรน่าสนใจบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ Apple เปิดขายสาย Beats แบบถัก ราคา 790 บาท Apple ได้เปิดให้สั่งซื้อและเปิดขายสาย Beats แบบถักแล้วครับ มีทั้งสาย USB-C to USB-C สาย USB-C to Lightning และสาย USB-A to USB-C ขายราคา 790 บาทเหมือนกันทั้งหมด สำหรับไฮไลท์ก็คือสาย Beats นะครับ เป็นสายแบบถักความยาว 1.5 เมตร มีความแข็งแรงทนทาน สามารถใช้ชาร์จ โอนถ่ายข้อมูล รองรับ CarPlay ด้วย ตัวสายนะครับ โอนถ่ายข้อมูลความเร็วระดับ USB 2.0 ในรุ่นสาย USB-C to USB-C จะชาร์จเร็วสุดที่ 60 วัตต์ และสาย USB-C to USB-C นั้นมี4สีให้เลือกครับ มีสีแดง Rapid Red สีดำ Bold Black สีเทา Surfstone และสีกรมท่า Nitro Navy ส่วนสาย USB-C to Lightning และสาย USB-A to USB-C จะมีแค่ 3 สีให้เลือก ก็คือสีแดง Rapid Red สีดำ Bold Black และสีเทา Surfstone นอกจากสายยาว 1.5 เมตรแล้ว ทาง Apple เองก็ได้เปิดให้สั่งซื้อและเปิดขายสายชาร์จ Beats แบบสั้น 20 เซนติเมตรเช่นกันครับ โดยมีทั้งรุ่น USB-C to USB-C รุ่น USB-C to Lightning และรุ่น USB-A to USB-C ขายในราคา 790 บาทเช่นกัน แต่จะมีสีดำให้เลือกเพียงสีเดียวนะครับ สายชาร์จ Beats ทั้งแบบยาวและแบบสั้นเปิดให้สั่งซื้อแล้วที่เว็บไซต์ Apple แอป Apple Store และวางขายที่หน้าร้าน Apple Store เช่นกัน ในราคา 790 บาท สามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะครับ Apple ปล่อยอัปเดต iOS 18.4.1 เน้นอัปเดตความปลอดภัยและแก้ไขปัญหาต่างๆ สำหรับสิ่งใหม่ในเวอร์ชันนี้นะครับ Apple ระบุว่าได้มีการแก้ไขข้อบกพร่อง และอัปเดตความปลอดภัยที่สำคัญ รวมถึงการแก้ปัญหาไม่สามารถเชื่อมต่อ CarPlay แบบไร้สายในยานพาหนะบางประเภทได้ ดังนั้นนะครับ ผู้ใช้ที่มีปัญหาเรื่องการเชื่อมต่อ CarPlay กับ iPhone แบบไร้สาย ก็ควรจะอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันนี้นะครับ iOS 18.4.1 เนี่ยปล่อยอัปเดตแล้ว ผู้ใช้อุปกรณ์ที่รองรับสามารถอัปเดตเป็น iOS 18.4.1 ได้เลยนะครับ โดยเข้าไปที่การตั้งค่าทั่วไปรายการอัปเดตซอฟต์แวร์ จะอัปเดตผ่านตัว iPhone เลย หรือจะเชื่อมต่อ iPhone เข้ากับ Mac หรือ PC เพื่อทำการอัปเดตก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกเลย iPhone 6s ถูกปรับสถานะเป็นผลิตภัณฑ์ Vintage แล้ว Apple ได้เพิ่มรายชื่อ iPhone 6s เป็นผลิตภัณฑ์รุ่น Vintage หรือผลิตภัณฑ์รุ่นเก่า โดยผลิตภัณฑ์ Vintage นั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ Apple หยุดการจัดจำหน่ายมา 5 ปี แต่ไม่เกิน 7 ปี โดยผู้ใช้ผลิตภัณฑ์รุ่นเก่า ยังสามารถนำเครื่องไปซ่อมที่ Apple หรือศูนย์บริการตัวแทนได้ หากที่ศูนย์นั้นยังมีอะไหล่เหลืออยู่ iPhone 6s เปิดตัวในปี 2015 แต่ยังคงขายเรื่อยมาจนถึงปี 2018 โดยในเดือนพฤศจิกายนปี 2024 ที่ผ่านมา Apple ได้เพิ่มรายชื่อ iPhone 6s Plus ให้เป็นผลิตภัณฑ์ Vintage ก่อน และเพิ่งเพิ่ม iPhone 6s เข้าไปในรายชื่อในเดือนเมษายนปี 2025 นี้ iPhone 6s มาพร้อมชิป A9 และปรับปรุงวัสดุตัวเครื่องใหม่ ให้มีความแข็งแรงทนทาน หักงอได้ยากกว่าตอน iPhone 6 และ iPhone 6 Plus โดย iPhone 6s ครับ ยังเป็น iPhone รุ่นแรกที่ใช้ 3D Touch และเป็น iPhone รุ่นสุดท้ายที่มีช่องหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร นอกจาก iPhone 6s แล้ว Apple ก็ได้เพิ่มชื่อ Mac mini รุ่นปี 2018 เป็นผลิตภัณฑ์ Vintage เช่นกัน ดังนั้นนะครับ ใครที่ใช้ iPhone 6s อยู่ รวมถึง Mac mini ปี 2018 ณ ตอนนี้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ Vintage ไปแล้วนะครับ Meta ปิดกั้นไม่ให้ใช้ Apple Intelligence ใน Facebook และแอปในเครือ ก่อนจะไปดูข่าวถัดไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน iMoD ด้วยนะครับ Apple Intelligence เนี่ยมาพร้อมกับ iOS 18.1 แม้แอปพลิเคชันส่วนใหญ่นะครับจะรองรับ Apple Intelligence แต่ก็มีบางแอปที่ปิดกั้นไม่ให้ Apple Intelligence เข้ามาอยู่ในแอปของตัวเอง ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ Meta ทางเว็บบล็อกในบราซิลนะครับเผยว่าฟีเจอร์ Apple Intelligence อย่าง Writing Tools ที่ให้ผู้ใช้สามารถสร้างข้อความ ปรับแต่งข้อความ และตรวจสอบข้อความด้วย Apple Intelligence จะใช้งานในแอปในเครือของ Meta ไม่ได้ครับ อย่างเช่นแอป Facebook WhatsApp และ Threads รวมถึง Instagram ด้วย โดยปกติแล้วผู้ใช้ iPhone และ iPad จะสามารถใช้ Writing Tools ได้โดยแตะที่ช่องข้อความ แต่แอปในเครือของ Meta นั้นนะครับ ณ ตอนนี้ไม่มีเมนูดังกล่าวแสดงขึ้นมาแล้ว และนอกจาก Writing Tool แล้วเนี่ยฟีเจอร์อย่าง Genmoji ก็ไม่สามารถใช้งานได้เช่นกัน ทางการสร้างการแชร์ Genmoji ซึ่งเป็นอีโมจิที่ผู้ใช้สร้างขึ้นมาเองโดย Apple Intelligence และที่หนักกว่านั้นนะครับก็คือ Meta ได้ลบฟีเจอร์การเพิ่มสติกเกอร์และแป้นพิมพ์รวมถึง Memoji ลงใน Instagram อีกด้วย ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ผู้ใช้เคยทำได้มาก่อน อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่ครับ และทาง Meta เองก็ยังไม่ได้แจ้งเหตุผลว่าทำไมถึงปิดกั้น Apple Intelligence ไม่ให้ใช้งานในแอปเครือ Meta ได้ โดยสิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดณตอนนี้นะครับก็คือ Meta เองเนี่ยอาจต้องการกระตุ้นให้ผู้ใช้ใช้งาน AI ของตัวเองอย่าง Meta AI มากกว่า Apple Intelligence เพราะหลายฟีเจอร์เนี่ยก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน The Wall Street Journal เคยเผยไว้เมื่อปี 2024 ครับว่า Apple และ Meta เคยเจรจาความร่วมมือเพื่อนำ Llama ซึ่งเป็นโมเดล AI ของ Meta มาใช้งานร่วมกับ Apple Intelligence แต่สุดท้ายเนี่ยการเจรจาก็ล่มลงไป เพราะมีรายงานว่า Apple เนี่ยไม่เห็นด้วยกับนโยบายความเป็นส่วนตัวของ Meta และทั้งคู่ก็มีปัญหากันมาตลอดในเรื่องนโยบายของ App Store iPhone 16e ช่วยดันยอดขายให้ Apple ขึ้นแท่นเป็นแบรนด์สมาร์ทโฟนขายดีสุดในช่วงต้นปี 2025 Counterpoint Research รายงานข้อมูลว่า Apple ขึ้นแท่นเป็นแบรนด์ขายสมาร์ทโฟนทั่วโลกได้มากสุดในไตรมาส 1 ปี 2025 ครองส่วนแบ่งตลาดได้ไป 19% จากทั้งหมด แม้ Apple เองจะเจอผลกระทบด้านสงครามทางการค้า แต่ Apple ก็ยังได้ประโยชน์จากการเปิดตัว iPhone 16e ในช่วงต้นปี 2025 นี้ และ iPhone 16e สามารถเจาะตลาดใหม่ได้ดีครับ ชูโรงเรื่องความเป็น iPhone รุ่นราคาเริ่มต้นที่สุดในรายสินค้า iPhone 16 ในช่วงต้นปี 2025 ด้าน Samsung เองก็ครองส่วนแบ่งเป็นอันดับ 2 อยู่ที่ 18% แต่เป็นยอดที่ลดลงมาเรื่อยๆครับ นับตั้งแต่ไตรมาส 1 ปี 2023 ที่เคยทำได้ถึง 21%ส่วนหนึ่งก็มาจากการเปิดตัว Galaxy S25 ที่ล่าช้า แต่ยอดขายของ Samsung เนี่ยก็กลับมาดีขึ้นอีกครั้งในเดือนมีนาคมปี 2025 ด้านเสี่ยวมี่เองก็ยังคงเป็นแบรนด์ที่รักษาแนวโน้มการเติบโตด้านส่วนแบ่งได้ดี โดยในไตรมาสดังกล่าวทำได้ 14%เพิ่มขึ้นจากเดิมที่เคยทำได้ 13%ในปีก่อนหน้า เนื่องจากตลาดประเทศจีนนั้นกำลังเติบโต การเข้าสู่ตลาด EV ทำให้เสี่ยวมี่มีสถานะของแบรนด์ที่ดีขึ้น ส่วน vivo และ Oppo นั้นก็ยังคงอยู่ในท็อป 5 เช่นกันครับ ด้านตลาดสมาร์ทโฟนโดยรวมทั่วโลกนั้น ในไตรมาส 1 ปี 2025 เติบโตขึ้น 3%แบบปีต่อปี โดย Counterpoint Research ได้มีการปรับตัวเลขคาดการณ์ประจำปี ว่าจะมีตัวเลขลดลงเล็กน้อย เนื่องจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ และนโยบายการขึ้นกำแพงภาษีของโดนัลด์ Trump Counterpoint Research เผยว่าความผันผวนด้านเศรษฐกิจนั้น อาจทำให้ลูกค้าชะลอการตัดสินใจซื้อสมาร์ทโฟนออกไป ซึ่งแน่นอนว่าจะส่งผลกระทบต่อ supply chain และความเสี่ยงทางการค้า Apple นั้นทำยอดขาย iPhone ในสหรัฐ ยุโรป และจีนได้คงที่ครับ แต่ในญี่ปุ่น อินเดีย และตะวันออกกลาง แอฟริกา และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นทำยอดขายได้ดีมากๆ ส่วนหนึ่งก็มาจาก iPhone 16e ที่สามารถเจาะตลาดกลุ่มใหม่นี้ได้ดีขึ้นด้วยครับ iPhone Mac และสินค้าอื่นๆของ Apple ได้ยกเว้นภาษีของโดนัลด์ Trump Trump ได้ออกคำสั่ง และหน่วยงานศุลกากรของสหรัฐ ก็ได้เปิดรายชื่อสินค้าอุปกรณ์ ที่ได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้า ซึ่งรวมถึง Apple และบริษัทอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ด้วย iPhone iPad Mac Apple Watch และอุปกรณ์ Apple ตัวอื่นๆ จะไม่ถูกเก็บภาษีนำเข้า 125% จากจีน และ Apple เองไม่ต้องจ่ายภาษีอีก 10%จากการนำเข้าสินค้าจากประเทศอื่นๆด้วย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกประเภทครับได้รับการยกเว้นเช่นกัน อย่างเช่น GPU จาก NVIDIA ชิป ชิ้นส่วนต่างๆ SSD จอภาพ ทีวี และอื่นๆ แต่ AirPods และ HomePod นั้นอาจไม่ได้รับการยกเว้นภาษี รวมถึงเกมคอนโซลบางรุ่น อย่างเช่น Nintendo Switch 2 ก็ยังถูกเก็บภาษีอยู่เหมือนเดิม Bloomberg รายงานว่านโยบายการยกเว้นภาษีนี้ครับอาจเป็นการบังคับใช้ชั่วคราว และรัฐบาลของ Trump อาจกำลังวางแผนการตั้งภาษีนำเข้าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และสินค้าอื่นจากจีนลดลง นอกจากนั้นคำสั่งดังกล่าวไม่ได้มีการยกเว้นภาษี 20% ที่รัฐบาลสหรัฐออกเป็นยาแรง ปรับบริษัทจีนก่อนหน้านี้ทำให้ Apple ยังคงต้องเสียภาษีส่วนนี้อยู่เหมือนเดิม Trump ขึ้นภาษีนำเข้าสหรัฐมาอย่างต่อเนื่อง และเพิ่งระงับคำสั่งในบางประเทศชั่วคราว 90 วันทำให้ราคาหุ้นของ Apple และบริษัทเทคโนโลยีในสหรัฐผันผวนในช่วงที่ผ่านมา โดย Apple นั้นเจอสถานการณ์หุ้นร่วงไปเกือบ 20% และเพิ่งดีดกลับมาหลัง Trump ประกาศระงับคำสั่งชั่วคราว 90 วัน สื่อเผย Tim Cook โน้มน้าว Trump ยกเว้นภาษีให้ Apple The Washington Post รายงานข้อมูลว่า Tim Cook ได้โทรคุยกับรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยได้มีการพูดคุยประเด็นที่ว่าภาษีนำเข้าที่เพิ่มขึ้นนั้น อาจทำให้ราคา iPhone ในสหรัฐสูงขึ้น และได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทำเนียบขาวเกี่ยวกับภาษีนำเข้าด้วย รายงานเผยว่า Tim Cook นั้นระมัดระวังคำพูดของตัวเอง ไม่ให้พูดอะไรที่เป็นเชิงลบเกี่ยวกับนโยบายของ Trump ที่จะทำให้ Trump ขุ่นเคืองได้ โดยก่อนหน้านี้ครับ Tim Cook เองก็ได้บริจาคเงินส่วนตัวมากถึง 1 ล้านดอลลาร์เพื่อสนับสนุน Trump ในงานพิธีสาบานตน ความพยายามของ Tim Cook ถือว่าสำเร็จแล้วครับ เพราะเมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้ และก็รายงานก่อนหน้าเนี่ย Trump ได้ประกาศยกเว้นภาษีนำเข้า iPhone iPad Mac Apple Watch และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆจากจีน ซึ่งมีกำแพงภาษีสูงมากๆ การยกเว้นภาษีให้ Apple ครั้งนี้อาจเป็นแค่มาตรการชั่วคราว อย่างไรก็ตามครับ หลังจากที่ Trump ประกาศยกเว้นภาษีก็ได้อัปเดตเพิ่มเติมว่าจะไม่มีข้อยกเว้นด้านภาษีใด ๆ และจะไม่มีใครที่พ้นผิด และรายงานเผยว่า Apple รวมถึงบริษัทเทคโนโลยีอื่นๆ วางแผนที่จะหาแนวทางภาษีอย่างอื่น ซึ่งรัฐบาลของ Trump เองก็จับตามองภาษีด้านเซมิคอนดักเตอร์และซัพพลายเชนด้านอิเล็กทรอนิกส์อีกด้วย จากนโยบายภาษีที่ไม่แน่นอนของ Trump ก็ทำให้ราคาหุ้นของ Apple และบริษัทเทคในสหรัฐผันผวนอย่างต่อเนื่อง โดยในสมัยแรกของ Trump นั้น Apple เป็นบริษัทที่ได้รับการยกเว้นภาษีนำเข้า โดยรายงานเผยว่าณตอนนั้น Apple ใช้วิธีการโน้มน้าวก็คือ เรื่องภาษีจะทำให้ Samsung ที่เป็นแบรนด์เกาหลีใต้ มีข้อได้เปรียบเหนือ Apple ที่เป็นแบรนด์ของสหรัฐเอง ในปี 2025 นี้ Trump เผยว่าตัวเขาเองไม่ได้ถูกกดดันจากบริษัทต่างๆ ให้ลดกำแพงภาษี แต่ล่าสุดครับทาง Trump เองก็เผยว่า ตัวเขาเองเพิ่งช่วย Tim Cook เมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งข้อมูลนี้ก็สื่อได้ว่า Tim Cook เองอาจมีส่วนได้ส่วนเสียบางอย่างกับ Trump ที่ช่วยเหลือ Apple ไม่ให้เจอภาษีนำเข้าอย่างรุนแรงในอนาคต Trump เองเคยกล่าวไว้ว่า Apple สามารถผลิต iPhone และสินค้าตัวอื่นในสหรัฐได้ แต่สิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นได้ยากนั้นก็คือ ตัว Apple เองไม่เห็นด้วยในแง่ของทักษะแรงงาน ค่าแรงที่สูง ต้นทุนการสร้างโรงงานและอื่นๆ Apple เองครับเคยประกาศไว้ว่าจะลงทุน 5 แสนล้านดอลลาร์ในสหรัฐ แต่เป็นการลงทุนเพื่อผลิตเซิร์ฟเวอร์สำหรับ Private Cloud Compute ในฮิวสตัน เป็นความร่วมมือกันระหว่าง Foxconn ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นั้นเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีกลุ่มลูกค้าน้อย ไม่ได้ทำออกมาขายเป็นจำนวนมาก ดังนั้นจึงเหมาะที่จะประกอบในสหรัฐ มาร์ค เกอร์แมนเผย iPadOS 19 จะมีความเป็น macOS มากขึ้น มาร์ค เกอร์แมนเผยว่า iPadOS 19 จะมีความเป็น macOS มากขึ้นด้วย 3 แนวทาง ได้แก่ โฟกัสเรื่อง productivity รองรับการทำงานแบบ multitasking จัดการแอปหลายหน้าต่าง ซึ่งลักษณะการทำงานจะคล้ายกับการทำงานบน Mac มาร์ค เกอร์แมนทิ้งท้ายว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้ใช้ iPad ขั้นสูงเรียกร้องกับ Apple มานาน เพื่อให้ iPad มีความทรงพลังมากขึ้นกว่าเดิม มาร์ค เกอร์แมนเองก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้ครับ แต่รายงานเนี่ยก็สื่อได้ว่า iPadOS จะมีความเป็น macOS มากขึ้น ซึ่งเราก็ได้เห็นกันมาแล้วว่า Apple มีความพยายามที่จะทำให้ iPad มีความเป็นคอมพิวเตอร์มากขึ้น ทั้งการรองรับ Magic Keyboard Mouse และฟีเจอร์ Stage Manager ที่มีอยู่ใน iPad Pro และ iPad Air Chip M Series Apple ประกาศจัดงาน WWDC 25 วันที่ 9 มิถุนายน ปี 2025 และคาดว่า iPadOS 19 จะเปิดตัวในงานวันนั้นเช่นกัน ส่วนจะเป็นอย่างไรก็รอดูกันในวันงานเลยนะครับ Vision Air หรือว่าตัวเครื่องใช้ดีไซน์บาง กระทัดรัด และมาพร้อมสี Midnight โคสุทามิได้เผยข้อมูลเกี่ยวกับ Vision Air ว่าตัวเครื่องจะมาพร้อมดีไซน์ตัวเครื่องที่บางลง มีการเปลี่ยนวัสดุตัวหุ้มแบตเตอรี่ และชิ้นส่วนภายในบางส่วน ให้เป็นวัสดุไทเทเนียม เพื่อลดน้ำหนักของตัวอุปกรณ์ให้เบาและบางลง สำหรับดีไซน์ภายนอกนั้น ตัวเครื่องจะยังคงใช้วัสดุอลูมิเนียมเหมือนเดิม แต่จะมีรุ่นสี Midnight เพิ่มเข้ามา เป็นสีน้ำเงินอมดำ เปิดตัวด้วยนะครับ เพราะณปัจจุบัน Apple Vision Pro มีเพียงสีเงินเพียงสีเดียว นอกจากนั้นโคสุทามิเองก็ได้โพสต์ภาพเป็นภาพสาย Lightning สี Midnight ที่คาดว่าจะเป็นสีใหม่ของ Vision Air ด้วยโดยจุดสังเกตก็คือตัว Vision Pro ครับจะใช้ขั้วต่อคล้ายกับในภาพ แต่ขั้วต่อในภาพนั้นจำนวน pin จะมีเพียง 8 pin แทนที่จะเป็น 12 pin เหมือนกับของตัว Vision Pro ซึ่งสื่อได้ว่าสายของ Vision Air ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วย ส่วนอีกภาพนั้นจะเป็นสายชาร์จ Vision Air ซึ่งเป็นสี Midnight เหมือนกัน ซึ่งก็ตอกย้ำข่าวลือที่ว่า Vision Air อาจมีสี Midnight เป็นสีใหม่ ที่เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าด้วยครับ ข่าวลือเผยว่า Apple จะเปิดตัว Vision Pro พร้อมชิป M5 ในช่วงปลายปี 2025 ถึงกลางปี 2026 และก็มีข่าวว่า Apple มีการพัฒนารุ่นประหยัดอยู่ ซึ่งอาจจะหมายถึง Vision Air ที่เราเห็นในภาพนี้ก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสรุปข่าว Apple ประจำสัปดาห์ อัปเดตวันที่ 20 เมษายน ปี 2568 สามารถไปติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ครับที่เว็บไซต์ iPhonemod.net รวมถึง Facebook Page iMod ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงาน iMod ด้วย คลิปนี้ผมเต้น iMod ขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ